ทำไมสามีดูทรงเหมือนโหดๆจังครับ อันนี้ก็คงจะมีหลายคนที่คิดแบบนี้นะคะ ด้วยบุคลิกหน้าตาของวินเซนต์นะคะ เขาชอบสักลายนะคะ มันก็เลยดูเหมือนทรงโหดๆนะคะ แต่อันที่จริงเนี่ยเขาทรงโหดแต่อยู่ในโหมดน่ารักมากเลยนะทุกคน เขาเป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีอ่อนโยนนะคะ อันนี้ไม่ได้อวยนะทุกคน เท่าที่เราอยู่กับเขาแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับเขามานานพอสมควรนะคะ น่าจะประมาณเกือบ สิบสี่สิบห้า ปีแล้วนะทุกคน เขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าไม่คิดร้ายกับใครนะคะ จิตใจดีเวลาใครเดือดร้อนหรืออะไรมาเนี่ยวินเซนต์ช่วยได้ช่วยหมดเลยนะคะ ช่วยจนไม่คิดถึงตัวเองนะคะ บางทีเนี่ยเหลือเงินอยู่ สามสี่ พันนะคะ ช่วงที่เรายังไม่มีเนาะเขามาขอให้ช่วยเนี่ยวินเซนต์ให้เขาไปเลยค่ะทุกคน สามสี่ พันนะคะ และตัวเองก็มานั่งกินต้มมาม่านะคะทุกคน อันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่รักลูกรักครอบครัวมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเขาเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายมากเลยนะคะ เวลาหนึ่งพากลับอุบลเนี่ยก็คืออยู่ได้สบายเลยนะคะ อยู่ได้แบบชิลๆนะคะ ไม่ต้องมายุ่งยากเรื่องการกินของเขาเลยนะคะ ก็คือเป็นความโชคดีของเรามากๆเลยนะคะ ที่มีวินเซนต์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรานะคะ ไม่เคยเสียใจเลยนะทุกคนที่มีผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ ก็สรุปคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่อวยผัวสุดๆเลยนะคะ เอาไม่ใช่นะทุกคน อันนี้ก็คือพูดเรื่องจริงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างวันนี้ก็คือทำหมกหม้อเห็ดให้เขากินนะทุกคน ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ มานะคะ มากินด้วยกันค่ะ เป็นยังไงล่ะเธอ
อืมอร่อย
เอา เอาสอนที่ละสดเอา <laughs> มันสิจิ้มได้เนาะ ร้อนเหรอ ไม่ได้อุ่นนะทำเสร็จพักหนึ่งละ
อืม
ปั่นข้าวเหนียวเลยวันนี้ ได้มั้ยมันเหนียวแห้งบ่
อ่า
เหนียวเหรอ
อืม
<laughs> ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ ไม่ได้แช่ไว้ ฉันก็ต้มน้ำลวกเอาเลย
อืม
เอาเอาช้อน
อร่อย
เอาช้อนตักเอาดิ เอาช้อนตักเอา
มาได้
ฮะ ได้ไหม ได้ไหมได้
ได้
ได้เหรอ เป็นจังไดล่ะมันนี่ ผ่านไม่ผ่าน
ทานอร่อย
อร่อยเหรอกินหลายๆเด้อ
อืม
ได้อยู่บ่ล่ะ หมุนไปที่ล่ะ หมุนโต๊ะไปที่ล่ะเธอ
อืม
ว้ายยังชุดโต๊ะบ่ลูก กินไปน้ำโต๊ะไปน้ำบ่เดี๋ยวนี้ หืม โอเคล่ะ เอ้า
อืม
แซ่บบ่ กินหมดแล้วก็พอแล้วน่ะนะ เอาอีกไหมอ่ะ พอแล้ว กินแค่นั้นเหรอ ฮะ ว้า กินแซ่บๆมึงแน่ กินแซ่บๆมึงแน่ แซ่บบ่ เออ กินข้าวเหนียว โอ้ กินข้าวหมกใหญ่หนึ่งบาท ว้า ถ่ายยิ้ม หน้าตาเคร่งเครียดมากเลยนะคะ การกินข้าวของบ้านเราวันนี้เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าเด็กๆก็คือไม่รู้เวลาอาบน้ำไม่รู้เวลากินข้าวนะคะ ต้องให้พ่อบอกตลอดนะคะ พ่อก็เลยบ่นให้นะคะ บ่นเสร็จก็แบบว่าหน้างอคอหักกันนะคะ กินข้าวดูไม่อร่อยเลยนะทุกคนวันนี้ทุกคนหน้าตาเคร่งเครียดกันหมดเลยนะคะ ไม่มีอารมณ์เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็น feel ที่แบบว่าไม่อยากถ่ายให้ดูนะคะ แต่มันก็คือเป็นความจริงนะคะ ที่เด็กๆต้องมีโดนดุโดนว่าบ้างนะคะ เขาจะได้รู้เนาะว่าเขาต้องทำตัวยังไงนะคะ ทุกอย่างมันก็คือต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์นะคะ เราบ่นเราด่าเนี่ยเราเอาความจริงมาบ่นมาด่าแล้วก็เอาเหตุผลมาคุยให้เขาฟังนะคะ แต่บางทีเด็กเขาก็ยังแยกแยะไม่ออกนะคะ ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกนะคะ ก็บอกกันไปนะคะ ส่วนมากเด็กเวลาเราบอกนะเขาก็จะงอนก่อนเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเขายังไม่ได้วิเคราะห์นะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำนะถูกต้องไหมนะคะ งอนก่อนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็บ่นเสร็จก็นั่งกินข้าวกันไปแบบไม่คุยอะไรกันเลยนะคะ เคร่งเครียดมากเลยนะคะคลิปนี้เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นความโหดของพ่อประมาณนี้นะคะ